ก็ขอสวัสดีและยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง ไพศาลนครดำซิ่งนะครับ คลิปนี้จะพาท่านผู้ชมมาชมกับ ภาพการทำงานของเสียซุนครับ อีกฝั่งหนึ่งของติดล็อกของเสียพีครับ ตอนนี้แมคโครก็เดินมาทำงานแล้วครับ น่าจะมาตรงนี้แหละเราดูไปแล้วครับ นะครับ เดินมาแล้วเดินมาแล้ว ครับล็อกอีกฝั่งนี้อีกฝั่งหนึ่งครับ โอ้เหมือนจะจมโอ้ โอ้ โอ้จมนิดนึง มันเป็นหลุมนิดนึงครับ แต่ก็ไม่หวั่นครับ จะเดินมาจนได้ครับ มาชมภาพใกล้ๆครับ ชมภาพใกล้ๆนะครับ แมคโครจะเดินมาทำงานครับ นะครับ แมคโครจะเดินมาทำงานแล้ว นี่ครับ ครับ ปึ๊บ แล้วก็กลบ ปลาบ กั้นน้ำไว้ครับไม่ให้ไหลมาครับ แมคโครจะมาทำงานแล้ว แมคโครจะมาทำงานแล้วครับ รถเสียเกิดก็มา standby เลยครับตอนนี้มาถึงหน้างานแล้วครับ ล้างมาอย่างแจ่มเลยครับ ล้างมาอย่างแจ่มเลย มาดูแมคโครคันนี้ทำอะไรต่อครับ เปิดทางน้ำครับ เดินมาเปิดทางน้ำ แล้วก็ปิดไว้นะครับ เดินมาเปิดทางน้ำครับ ให้น้ำมันไหลมาครับ นะครับ แล้วครับ นี่ครับคือทางน้ำที่แบ่งล็อกไว้ครับ คือทางน้ำที่แบ่งล็อกไว้ครับ นี่ครับ ไปยาวอยู่นู่นนะครับ รถเสียเกิดจะไปเอาล็อกไหนครับไม่รู้ครับตอนนี้ครับ
เรียกบาทเลย ผ่านๆนะ
นั่นแหละ
จูดหรือมาจูด ให้มันพอดูได้นะนิดหน่อย
นั่นแหละ ถ้ารถเรามันดูโทรมแล้วมันยังไงไม่รู้
หน่อยรถต้องลูกน้อง ดูไม่ได้เลยเพราะมันจะเอาน้ำที่ไหนล้าง แล้วไม่ใช่รถเขาเนาะเขา ก็ไม่ได้เต็มที่กับเรา
ใช้รถคันนี้ไหม คันใหม่ใช่ไหม
สองคันกำลังขึ้น
นี่นะ
สองคัน
โอ้
ไอ้กำลังใส่น่ะร้านไอ้กันเนี่ยไอ้
ดูโล อ๋อ
พี่ชาย พี่เลยเขาน้องเขา
แต่งรถได้รอดี
จะเล่นแล้วก็ต้องเอาให้สุดอ่ะ พอเวลาไปแล้วมันไม่สุดแล้ว มันกระวนกระวายว่าทำไมกูไม่ออกเหมือนเขาทำไมไม่ทำมันเหมือนเขา
คารา นั่นแหละคารากระสังอยู่นั่นแหละ
ให้มันพอดูได้เหมือนเขาหน่อยอะไร เนี่ยวิธีมารอกิโอนะไงเลี้ยวไปไปทางนู้น กลับมานี่ก็เติมน้ำมันก่อนวันนี้ต่อคิวแล้วก็เลยยังไม่ได้เติม สเกลเตรเลยวันนี้ไปที่ไหน <laughs> เราจะหางานลูกน้องไปวิ่งด้วยมา คือจะไปปอยางก็ได้30 เที่ยวอ่ะตอนนี้มันน่าจะลงได้แล้ว ถ้ามันมีแต่เพาะเลยลารถมาย่างเงา
เสร็จ มีแต่โพะเลย
ตรา จำเคยในเนี่ยน่ะโอ้
นะครับหน้างาน 3,000 เที่ยวเป็นยังไงครับเรายังไม่มาสักกระเที่ยวเลยครับ เรามัวแต่เลาะในหมู่บ้านครับ วันนี้เรามาเลาะ 3,000 เที่ยวครับว่าจำนวนตัวเลขอยู่ที่เท่าไหร่แล้ว
1,000น่าจะไปนั่นแหละ
เขาวิ่งกันโครมๆเรามัวแต่เลาะกินในหมู่บ้านครับ เรามาเที่ยวแรกครับตอนนี้ครับ ลบให้ลบให้
อ๋อ ต้องแอบกันอย่างเงี้ย เราจะต้องรู้ว่าเราจะต้องทำยังไง
ครับ
600รอรถใครเนาะ เสียงแท้
โอ้ มาทางนี้ก็เสียวเหมือนกันนี่หว่า มีเสียวมีเสียว
จริงๆมานี่แล้วรถเบาไปนู่นที่วางแผนไปก่อนนะ แล้วก็ลงทาง แต่มันไม่ได้ อ๋อนี่เหรอ ตกลงเราเทตรงไหน
โอ้รถไถมาอยู่นี่หมดเลย
อ๋อวนเข้านี่ โอ้ทางนี้งาน10 โลเขา บุกแบบนี้
ก็เพิ่งจะมาวันนี้วันแรกครับฝั่งทางนี้ครับ หจก ทอนโพทอง ครับ
โอ้ ฮะ ไม่เลย กลางชั่วโมงกี้มันขึ้นบัตรโม่เตร
โอ้ เพราะมันเต้นอย่างกี้เฮ้ย
มีทางลงไหม ต้องรอกันแบบนี้นะ
ยับ โอ้โหกว่าจะเข้าไปทางนู้นได้เนาะ โอ้โห
อ๋อ อ๋อจบนู่น ไปนู่นบ่
โอ้ เข้าทางนู้น
อ๋อ
กำ ไอ้หมดเที่ยวแรกเนาะ ครับเรามาเที่ยวแรก เรายังไม่รู้ทิศทางครับ ครับ ครับ เราเป็นเด็กใหม่ครับ <laughs> เด็กใหม่ครับเด็กใหม่ครับ
เปิดน้ำมันนายกได้เนาะ เปิดน้ำมันนายก อ๋อ จับบัตรคิวทองบัตรคิวตรงนั้น
อ๋อตัวนี้เองเนี่ยหมดตนี้ไงแรกไงเนาะ ดีฮะจอ กีตาร์ใบเปิดทิว กีตาร์เบอร์เฮียนมาจอก็เฮียนมาจ่ายตัง
อืม
ทางเมืองเริ่มจึงไปจ่ายกันเนาะ
อ๋อบาทเหรอ
นี่คือที่ดินของเมียฝรั่งนะครับ ครับ
โอ้80 บาทที่จอดเด้อ ถ้า100อะใช่
เขาคิดว่าใกล้ไง เขาไม่มองว่าไกล
โอ้ระยะทางไกลนะเนี่ย
นะ
ไกล
ไกล
ไกลวันลงพนู
เออ
มันมานี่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 วนมานี่โอ้
อืม
อย่างน้อยก็90 บาทนะแต่ว่าคือเขาว่าอาศัยว่างานเขาเยอะ
อืม
80 บาทไหวไหมถ้าไหวก็เอา
นั่นแหละ เหตุผลที่เขาเอาเพราะว่ามันหลายเที่ยว เขาก็เลยเอา ไถมาอยู่นี่หมดเลย ไถมาอยู่นี่หมดเลย
เอาไปเทปอยางไว้สัก7-8 เที่ยวก็ได้เหรอ
ใน
ปอยางอ่ะเทแบบยังไม่ต้องไถอ่ะเทเข้าไปอัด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 
นั่นแหละ
น่าจะได้นะ
ครับ โอเคครับ คลิปนี้ bye bye ก่อนไว้พบกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ